สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างของเครื่อง 12 โลรุ่นถูกกับรุ่นคุณภาพสูง ในภาพที่เห็นในคลิปนี้จะเป็นเครื่องซักผ้าซึ่งตี ขนาดของเครื่องไว้ที่ 12 กิโลเหมือนกันนะครับ เรามาดูตัวเลขกัน อันนี้ก็เป็นเครื่องขนาด 12 กิโล ทางเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องขนาด 12 กิโลเขียนเหมือนกันด้วยครับ Smart Inverter 12 กิโล นะครับ แล้วก็มาดูภาพรวมก็จะพบว่ารุ่น 12 โลราคาถูกจะมีขนาดเครื่องเล็กกว่า ในขณะที่ 12 โลคุณภาพสูงจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า ความแตกต่างนั้นเรามาดูต่อครับ การใช้งานที่ถูกต้องนั้นก็คือจะต้องเปิดฝาแล้วใส่น้ำยาซักผ้า หรือผงซักฟอกลงไปในก้นถัง แล้วค่อยใส่ผ้า จากนั้นก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มลงในช่อง แต่ไม่ต้องใส่ผงซักผ้าลงไปในช่อง เพราะว่าผงซักฟอกที่เราเทลงไปในกลางถังนั้น จะทำให้มันละลายขณะที่น้ำกำลังเติมเข้าไปในถัง ผงซักฟอกที่อยู่ก้นถังก็จะถูกละลายทำให้ผ้าไม่เป็นคราบ เมื่อใส่ผ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะ ปิดฝาเครื่องซักผ้าลงมา จากนั้นจึงหยอดเหรียญ ซึ่งเครื่องคุณภาพสูงจะใช้ตัวหยอดเหรียญคุณภาพสูง ซึ่งเป็นสีดำแบบที่ใช้กับตู้น้ำมัน สามารถตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้ 30 35 ได้หมดเลยครับ หยอดเหรียญได้ทุกเหรียญทั้งเหรียญ1บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท ทั้งเหรียญหนาเหรียญบางได้หมดเลยครับ แต่โดยปกติแล้วผู้ใช้มักจะไม่ทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องนี้ ผู้ใช้มักจะเปิดฝาเครื่องซักผ้าเอาไว้ เมื่อเปิดฝาเครื่องซักผ้าไว้แล้วก็จะหยอดเหรียญ เมื่อหยอดเหรียญแล้วน้ำมันก็จะไหลออกมา จากนั้นเขาจึงใส่ผงซักฟอกลงไป แล้วค่อยใส่ผ้า แล้วใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วปิดฝา สำหรับเครื่องคุณภาพสูงนั้น จะปิดฝาเครื่องซักผ้าอยู่ หรือจะเปิดฝาเครื่องซักผ้า ก็สามารถที่จะหยอดเหรียญและเครื่องจะสามารถทำงานได้ แต่ในกรณีที่เป็นเครื่องราคาถูกจะทำแบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะค่อยไปดู อีกเครื่องเป็นอีกเครื่องหนึ่งซึ่งราคาถูก เปิดฝาเสร็จแล้วหยอดเหรียญหรือจะปิดฝาก็ได้หยอดเหรียญจะหยอดเหรียญเหรียญอะไรก็ได้ ยกเว้นเหรียญปลอม ตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้ ใช้ตัวรับเหรียญคุณภาพสูง จากนั้นก็ปิดฝาเครื่องซักผ้าลงมา เมื่อปิดฝาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เครื่องจะทำงาน แล้วสั่งให้ ปุ่มทำงาน ระดับการซักจะเป็นการซักแรงตามที่ชี้ไว้ให้เห็นก็คือ heavy แปลว่าซักแรง และอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือปั่นแรง ซึ่งเป็นการทำงานของกล่องหยอดเหรียญสั่งมาให้เครื่องซักผ้าทำงาน และเมื่อขณะที่เครื่องซักผ้ากำลังทำงานอยู่ถ้าเราเปิดฝาขึ้น ถังในเครื่องซักผ้าจะหยุด และที่หน้าปัดเครื่องซักผ้าจะขึ้นคำว่า DE ที่กล่องหยอดเหรียญก็จะขึ้นคำว่า DE และเมื่อเราปิดฝาลง คำว่า DE ที่เครื่องซักผ้าและที่กล่องหยอดเหรียญจะหายไปและเครื่องจะทำงานต่อเนื่องโดยไม่ต้องกดปุ่มใดๆอันนี้เป็นความสามารถของกล่องหยอดเหรียญที่สั่งให้เครื่องซักผ้าทำงานเพราะเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญในปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเจ้าไหนที่ผลิตขายก็ล้วนแต่ใช้เครื่องซักผ้าของ LG เป็นส่วนใหญ่ เรามาดูเครื่อง 12 โลรุ่นราคาถูกกันครับเป็นขนาดเครื่องที่มีขนาดเล็กกว่าแต่ตีที่ หน้าเครื่องไว้เป็น Smart Inverter 12 โลเหมือนกันเครื่องรุ่นนี้จะต้องปิดฝาเครื่องซักผ้าอย่างเดียวถึงจะหยอดเหรียญได้ ถ้าหากว่าหยอดเหรียญในขณะที่เปิดฝาเครื่องซักผ้าอยู่เครื่องซักผ้าจะไม่ทำงาน เมื่อปิดฝาลงไปแล้วจะต้องหยอดใหม่อันนี้คือข้อด้อยของรุ่นราคาถูก เมื่อปิดฝาแล้วเครื่องทำงานห้ามเปิดฝาในขณะที่เครื่องซักผ้ากำลังทำงานถ้าเปิดฝาขึ้นมาจะต้องกดปุ่ม สตาร์ท หรือต้องหยอดเหรียญใหม่ หยอดได้เฉพาะเหรียญ10ใช้ตัวหยอดเหรียญทั่วไปต้องตั้งราคา30 40 หรือ 20 ตั้งราคาเป็นเศษไม่ได้ความแตกต่างของเครื่องซักผ้าขนาด12 กิโลเหมือนกันแต่ตัวเครื่องจะไม่เท่ากันและความสามารถในการสั่งงานให้เครื่องทำงานแตกต่างกัน เพราะฉะนั้น แนะนำให้สั่งเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญรุ่นคุณภาพสูงไปเป็นเครื่องทำเงินให้ท่านเพราะเราไม่ต้องนั่งเฝ้าไม่ต้องคอยบอกผู้ที่มาใช้บริการว่าจะต้องปิดฝาเครื่องห้ามเปิดฝาขณะซักซึ่งเราไม่ได้นั่งเฝ้าอยู่จำเป็นต้องให้เครื่องมันทำงานโดยอัตโนมัติทุกขั้นตอน ลดปัญหาในการดูแลเครื่องที่สำคัญเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเป็นเครื่องที่ทำเงินให้กับเจ้าของเป็นค่อนข้างมากถ้ามีคนมาหยอดวันละ4คน ครั้งละ35บาทเราจะมีรายได้วันละประมาณ140บาทเดือนละประมาณ 4,200 บาทหรือประมาณ 50,000 บาทต่อปีถ้าเครื่องซักผ้ามีอายุ7ปีเราคิดแค่ครึ่งหนึ่งพอมันเริ่มเก่าเราก็ไม่เอาละถ้า คิดครึ่งหนึ่งคือ 3 ปีครึ่ง ต้นทุนของเราก็คือครึ่งปี เราจะมีกำไรที่ 3 ปี ถัวเฉลี่ยปีละ 50,000 3 ปีก็คือ 150,000 เครื่องซักผ้าเครื่องหนึ่งจะทำกำไรให้เจ้าของประมาณ 150,000 บาทบวกลบ โดยประมาณที่คนมาใช้บริการวันละ 4 คน ครั้งละ 35 บาท สนใจติดต่อสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ PST Marketing 099 228 4296 ขอให้เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญจาก PST Marketing เป็นเครื่องช่วยทำเงินให้ท่านตลอดไป